สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาทำกิจกรรมจิงโจ้น้อยเริงร่ากันนะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เด็กๆจะได้เดินต่อเท้าไปข้างหน้า เป็นเส้นตรงได้โดยไม่ต้องกางแขน และกระโดดขาเดียวอยู่กับที่ได้โดยไม่เสียการทรงตัวค่ะ เด็กๆสามารถใช้แนวเส้นตรงได้จากพื้นกระเบื้อง เชือกหรืออื่นๆที่เป็นแนวเส้นตรงที่หาได้จากในบ้านของเด็กๆนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
จิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้กระโดดดึงดังจิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้กระโดดดึงดังเรามากระโดดพร้อมกัน เรามากระโดดพร้อมกันกระโดดเหมือนจิงโจ้ จิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้กระโดดดึงดังจิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้กระโดดดึงดังเอ้า1 2 3โดด1 2 3โดด1 2 3เอ้า จิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้กระโดดดึงดังจิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้กระโดดดึงดัง เรามากระโดดพร้อมกัน เรามากระโดดพร้อมกันกระโดดเหมือนจิงโจ้ จิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้กระโดดดึงดังจิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้กระโดดดึงดังเอ้า1 2 3โดด1 2 3โดด1 2 3เอ้า
กิจกรรมเดินต่อเท้าไปข้างหน้าเป็นเส้นตรงได้โดยไม่ต้องกางแขน เป็นกิจกรรมเดินบนเส้นโดยให้ปลายเท้าของเด็กๆชนกับส้นเท้าอีกด้านหนึ่ง ซึ่งการเดินเราจะเดินเป็นแนวตรง โดยให้ส้นเท้าของเรามาต่อที่ปลายเท้า เดินสลับกันไปเรื่อยๆ ทั้งขวาและซ้าย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนสุดปลายเส้นนะคะกิจกรรมกระโดดขาเดียวอยู่กับที่โดยไม่เสียการทรงตัว ให้เด็กๆยืนตรงแล้วยกขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้น พร้อมทั้งกระโดดอยู่กับที่แบบนี้นะคะ หากเด็กๆคนไหนสามารถทำได้โดยที่ไม่ล้มแสดงว่าเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับกิจกรรมที่ครูปัดนำมาให้เด็กๆทำในวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับกิจกรรมนี้เด็กๆจะได้พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ในการเดินต่อเท้าไปข้างหน้า และกระโดดกระต่ายขาเดียวอยู่กับที่ คุณครูปัดรบกวนผู้ปกครอง ถ่ายภาพและวิดีโอสั้นๆ ขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูปัดขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้ววันพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าคุณครูปัดและคุณครูทุกท่านจะเตรียมกิจกรรมอะไรไว้ให้เด็กๆได้ทำกันอีก สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย